สวัสดีนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับวันนี้เราก็ได้นะครับผมได้สั่งเหล็กนะครับผมจาก อ่า ร้านนะครับผมร้านขายเหล็กที่ อ่าเราสั่งมานะครับก็ว่า มาทำบ้านให้กับพังสมหวังนะครับผม นี่นะครับผมมีความยาวหกเมตรนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ก็ได้เหล็กแล้วนะครับผมพ่อควานก็ดีใจนะครับผม ที่ได้เหล็กนะครับผมที่จะมาขึ้นอ่า ตั้งเสานะครับผมได้ตั้งเสาให้กับพังสมหวังนะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็อ่า เหล็กอันนี้มาก็อ่าสั่งมาทั้งหมดนะครับก็ต้นละสองตัวนี้สองสี่หกแปดนะครับเป็น หมื่นห้า หมื่นห้าพันคะแนนนะครับผมตอนนี้ หมื่นห้าพันคะแนนนะครับผม หมื่นห้าพันคะแนนนะครับผมจากการซื้ออ่าเหล็กมานะครับผมนี่นะครับก็มีความใหญ่อยู่นะครับผม ก็มีความใหญ่อยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมกับอ่า ขอบคุณคะแนนนะครับผมจากการไลฟ์สดนะครับผมจากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เติมคะแนนให้กับพ่อควานหรือแวะเติมคะแนนให้กับพังสมหวังนะครับผมหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็มีผลนะครับผมนี่นะครับอ่าก็ คะแนนจากพี่ๆแม่ๆนะครับผมที่เติมคะแนนให้กับพังสมหวังนะครับผมก็นี่นะครับได้ได้เหล็กนะครับผมได้เหล็กที่ อ่าเราได้ไปซื้อหรือว่าไปสั่งมานะครับผม ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เมตตาผลไม้ ให้พังสมหวังนะครับผม เราก็จะได้นำคะแนนนะครับผมได้มาทำบ้านให้พังสมหวังนะครับ ตอนนี้ก็ขาดอีกอ่า อ่าหลายคะแนนเลยนะครับผมขาดอีกหลายคะแนนเลยนะครับพ่อควานก็อ่าคาดเดายังไม่ถูกนะครับผม ก็ว่าจะอ่าไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าบางท่านนะครับผมเขาก็ อ่า อันนี้มานะครับบางช่างเขาก็นะครับผมห้าหกเจ็ดหมื่นคะแนนเลยนะครับผม ก็เยอะมากเลยนะครับแต่พ่อควานก็จะอ่าคงจะได้ครับผม ตั้งเสาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับผม ได้นิดได้หน่อยนะครับผมก็ได้ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบพระคุณมากอ่าที่ เมตตาผลไม้พังสมหวังนะครับผมนี่แล้วพ่อควานก็ได้เหล็กแล้วนะครับ ได้เหล็กแล้วนะครับก็ดีใจมากนะครับผม อ่าอย่างน้อยเราก็ได้เหล็กที่อย่างน้อยเราก็ได้เสาแล้วนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้เสานะครับผม ถ้าเราไม่อ่า ก็ไลฟ์สดมานะครับผมไลฟ์สดมาก็ประมาณ เดือนถึงสองเดือนนะครับก็จะใกล้ถึงสองเดือนแล้วนะครับ สองเดือนนะครับผมได้เป็น ก็ หมื่นหกคะแนนแล้วนะครับผมได้เสามานะครับ อันนี้ก็อันนี้เป็น แปดพัน คะแนนนะครับผมเสาต้นละ สองพัน สองพัน นิดๆแล้วก็ ไอตัวค้ำนี้ด้วยนะครับผมประมาณห้า ห้าพันคะแนน ห้าพัน กว่าคะแนนนะครับ ก็สีด้วยนะครับผมมีสีด้วย เออก็เบ็ดเสร็จนะครับเขาก็อ่าหมื่นหมื่นหกคะแนนนะครับหมื่นหกนิดๆนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆอ่า ถ้า ตั้งเสาเสร็จก็ถ้าเหลือตรงไหนขาดตรงไหนก็เราก็ไล่ผลไม้นะครับผม ใส่ผลไม้ให้ อ่าพี่ๆแม่ๆใจบุญนะครับผม อ่าช่วยเมตตาพังสมหวังอีกนะครับผมให้ได้เหล็กมาอีกนะครับผม <laughs> ให้ได้เหล็กมาอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อ่าหลังคานะครับผมหลังคาอ่าเมเมทัลชีตนะครับผมเมทัลชีตก็ อ่าถ้าภาษาพื้นบ้านก็เขาเรียกง่ายๆก็สันไทยนะครับ สันไทย สันไทยก็ประมาณโอ้หลายคะแนนเลยนะครับผม ประมาณหมื่นหมื่นถึงสองหมื่นคะแนนนะครับผมก็ถ้าตัวหนาๆหน่อยนะครับก็เป็นตามเกรดด้วยนะครับ อ่าเป็นตามเกรดด้วยถ้าเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่า อันนี้ก็จะถูกลงมาหน่อยประมาณหมื่น หมื่นห้านะครับหมื่นหมื่นห้าคะแนนนะครับประมาณนี้นะครับ หมื่นห้าคะแนนถ้าตัวดีหน่อยก็สองหมื่นคะแนนนะครับผม ก็พ่อควานก็ทำนะครับ อ่าก็กว้างเจ็ด เจ็ดคูณแปดนะครับผมเจ็ดคูณแปดนะครับ เจ็ดคูณแปดก็สูงก็ประมาณนะครับก็ก็ประมาณห้าเมตร ควานก็ไม่อยากได้สูงมากนะครับผมกลัวมันโยกเยกนะครับผมเพราะว่าเสาก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ กลัวมันโยกเยกเดี๋ยวเราต้องฝังดินลงไปลึกๆนะครับผมฝังดินลงไปลึกๆนะครับก็จะประมาณ อ่าลงลงดินก็ลงดินประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับลงดินก็ประมาณหนึ่งเมตร ก็ให้มันเหลือห้าเมตรนะครับผม เหลือห้าเมตร ตอนนี้ก็ยังขาดก็ขาดปูนนะครับผมขาดปูนขาดหินขาดทรายนะครับผม ขาดหิน ปูนหินทรายนะครับผมเป็นของคู่กันนะครับปูนหินทรายที่เราจะมาเทพื้นนะครับผมเทพื้น เทพื้นนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ก็พ่อควานก็มาถ่ายให้ดูนะครับผมเพราะว่าก็ได้เหล็กแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นคะแนนจากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผมที่เมตตาผลไม้นะครับ ที่เมตตาผลไม้นะครับผมให้พังสมหวังนะครับผมได้มีบ้าน ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมแต่ขอได้แต่เสาได้แต่เสากับอ่าได้แต่ ได้แต่เสาแล้วก็ตั้งเสาไว้นะครับ พ่อควานก็ดีใจนะครับก็ดีใจแล้ว นะครับผม อ่าพ่อควานก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ วันนี้ก็ ก็มีคลิปนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับก็ได้มาถ่ายเสาให้พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีถ้าติดตั้งเสาหรืออะไรเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวพ่อควานก็จะมา อ่าถ่ายถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม ก็วันนี้ก็มีคลิปอ่าขอจบคลิปนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากติดตามพังสมหวังด้วยนะครับผมพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ฝากติดตามพังสมหวังด้วยนะครับผม อ่ากดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมกด Subscribe นะครับผม ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีนะครับ